สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะทุกคน ลาวพัฒนางวดที่แล้วเราก็เฮียเฮีย ลาวพัฒนาเราก็ไม่ถูกค่ะพี่น้องงวดนี้เอาใหม่สามตัวโต๊ดงวดนี้สามตัวโต๊ดนะ สองตัวบนล่างก็ลงไปแล้วค่ะสูตรเก่าที่เคยเข้าก็ลงไปแล้ววันนี้เรามาเอา สามตัวโต๊ด คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางนะคะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับซื้อด้วยนะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้าชมเป็นแนวทางค่ะทุกคน เราลงแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงค่ะ มาดูลาวพัฒนาวันที่ ที่ยี่สิบเจ็ดละแปดเก้ายี่สิบเก้าเนาะวันศุกร์เนาะ เอาสูตรสามตัวโต๊ดนะพี่น้องเนาะ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนหกเจ็ด เด่น เด่นสามตัวให้เด้อ ศูนย์เก้าสี่ เด่นสามตัว สามตัวโต๊ดบัดนี้ ศูนย์สี่สอง ศูนย์ สี่สาม เก้า สี่สอง เก้าสี่สาม เก้า สามสอง เก้าสามสาม ยันตองอยู่เด้อพี่น้องเด้อ วันศุกร์เนี่ย เก้าสามสาม เห็นว่าศูนย์สามสามศูนย์สามสอง ศูนย์สามสองเก้าสี่ เก้าสี่สอง เห็นว่า เก้าสี่สอง เก้าสามสามเก้าสี่สอง ศูนย์สี่สอง ศูนย์สาม ศูนย์สามสองยังบ่มี ศูนย์สี่สอง ศูนย์สามสอง วันนี้เด้ ศูนย์สี่สองศูนย์ สามสอง ศูนย์สามสาม เก้าสี่สอง เก้าสี่สาม เก้าสี่สามเดี๋ยวเช็คให้เด้อพี่น้องเด้อแป๊บนึงเด้อเก้าสี่สาม เก้าสามสอง ขาดเก้าสามสองเพราะว่าแล้วขาดเออเด้เก้าสามสอง เก้าสามสาม เก้าสามสองเก้าสามสาม ศูนย์สามสามเอ้ยครบแล้วล่ะพี่น้องมีเก้าตัวสองสี่หกแปดเก้าชุดเด้อ เก้าหางแนวทางจ้ะ สามตัวโต๊ด แนวทางลาวพัฒนาจ้าอ่าแคปหน้าจอนะคะ จะเด่นให้บัดนี้นะ บอกแต่เพิ่นแคปหน้าจอบ่แล้วยักเทือ จะเด่นให้เด้อ เด่นให้ที่ ศูนย์เก้าสี่ คิดว่า คิดว่ามันจะเข้าตัวโต๊ดตัวนี้เด้อพี่น้อง ศูนย์สี่สอง แล้วก็เก้าสี่สองเด้อ เอา โอ้ยอันเดียวกันเรียกมีแปดชุดพี่น้องลืมลืมลืม แปดหางเด้อจ้า แนวทางแปดหางค่ะท่านผู้ชม สองสี่หกแปด มันบ่มีดอกฮอดเก้าหางสิบหางมีแต่แปดหางนี่แหละ อ่ะ ตัวมันคือ ตัวมันคือเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่แม่นถ้าบ่แม่นตัวนี้เนาะศูนย์กับสี่นี่เนาะมันก็ต้อง คืออยู่เด้อพี่น้องอ่ะแค่นี้ละค่ะ คนทำก็ซื้อไม่ใช่ว่าไม่ซื้อเด้อทำตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นแหละค่ะงวดนี้จะ เอาแค่นี้แหละงวดนี้ เอาลงแค่สามตัวกับสองตัวนี่แหละสองสองคลิปพอจบ คลิปละแปดนาทีนะคะชมให้ด้วยค่ะคลิปละแปดนาทีจ้า ไม่ทำเกินนี้แล้วกลัว คนชมจะเบื่ออ่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ สามตัวโต๊ดจ้า แปดหางสองสี่หกแปดเน้นให้ที่ศูนย์สี่สองเก้าสี่สอง แค่นั้นแหละจ้า เด่นให้ที่ศูนย์กับเก้ากับสี่เด้อ บ่มีเด่นบ่มีตัดบ่มีแต้มตัดเอาเองเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีไอ้แต้มก็เอาไปตัดใส่กับแต้มเด้อแต้มสามตัวบนน่ะนะ ไปตัดหาตัดแต้มสามตัวบนใส่เอาพี่น้อง เผื่อว่ามันมาโต๊ดเด้อพี่น้องเด้อว่าได้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อ ลงให้เบิ่งเป็นแนวทางจ้ะสามตัวโต๊ดลาวพัฒนาจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ